ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน รีวิวตอนที่ 102 ช่วงที่ 4 ความเดิมตอนที่แล้ว เกิดศึกสงครามครั้งยิ่งใหญ่ในซูซาคุ ระหว่างศิษย์พี่น้อง จูเช่จือและหยุนเช่จือ และศึกแย่งชิงผลึกดาวเซียน และการเป็นผู้สืบทอดของซูซาคุรุ่นต่อไป เหตุการณ์จะดำเนินไปเป็นเช่นไร มาติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับ ในศึกต่อสู้ระหว่างพี่น้อง จูเช่จือและหยุนเช่จืออยู่นั้น ภัยเงามืดที่กำลังโผล่มาแบบไม่รู้ตัว ที่ใครๆก็ไม่คาดคิด มันอยู่ด้านหลังหมอกควันสีแดง แต่จู่ๆทันใดนั้นเอง หมอกควันสีแดง มันได้ถูกดูดไปรวมไว้ที่เดียวกันอย่างรวดเร็ว มันมากขึ้น และมากขึ้นไปอีก และมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนทำให้เกิดบรรยากาศท้องฟ้า วิปริตแปรปรวนขึ้นมาทันใด รับรู้สึกได้ถึงกลิ่นอาย ภัยอันตรายเงียบที่กำลังจะมาถึง และมันก็ได้ระเบิดเสียงดังขึ้นตุ้มๆ สนั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ กลายเป็นร่างชายหนุ่มผมสีแดง และมีเจ้าลิงน้อยอยู่ด้านใน นี่คือ ต้าเซิน เทพโบราณ8ดาว ในร่างจำแลงของลิงน้อย มันส่งเสียงร้องดัง ฮ่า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 พันปีผ่านไปแล้ว ในที่สุดข้าก็ได้หลุดพ้นมันเสียที หวังหลินรับรู้ได้ทันที ว่านี่คือต้าเซิน ร่างกายของเขาขยับ และสาดส่องสายตาไปมอง แล้วพุ่งตรงมาทางที่เฉียนเฟิงอยู่ จากนั้นก็จับเฉียนเฟิงไว้ แล้วก็โยนไปกระแทก กับค่ายกลซูซาคุที่เฉียนเฟิงสร้างเอาไว้ มันก็ได้แตกสลาย และหายว่าไปทันที ใบหน้าของเฉียนเฟิงนั้นดูซีดเผือด อาการบาดเจ็บของเขาก็ดูย่ำแย่ลงเข้าไปอีก หลังจากนั้นต้าเซินก็หันไปมองทางกระบี่เทพโบราณ เขาจับมันมาดูอย่างละเอียด และยืนหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง กระบี่เล่มนี้ดีมาก มันมีหยดเลือดของชนเผ่าข้า เทพโบราณ9ดาวซ่อนอยู่ ด้วยของสิ่งนี้ และมีผลึกดาวเซียนด้วย มันสามารถพาข้าออกไปจากที่นี่ได้ หวังหลินสูดหายใจลึก จิตใจเริ่มว้าวุ่น หยุดนิ่งไปชั่วขณะ และทำอะไรไม่ถูก พร้อมกับจับธงวิญญาณไว้แน่น และหันไปมองที่ตำแหน่งของต้าเซิน และก็เอ่ยขึ้นว่า เขาออกมาแล้ว ทางด้านต้าเซินที่พุ่งเข้าไปดูกระบี่โบราณที่มีหยดเลือดอยู่นั้น ก็ได้หันมามองที่หวังหลิน และเอ่ยขึ้นว่า เจ้าเด็กน้อย รอข้าไปก่อนเถอะ ข้าได้ผลึกดาวเซียนมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวข้าจะตามไล่ล่าเจ้า จูเช่จือและหยุนเช่จือ ต่างอุทานเสียงดังอย่างตกใจ หลังเห็นต้าเซินที่กำลังพุ่งเข้ามาหา เพื่อแย่งชิงผลึกดาวเซียนคืนให้ได้ ทางด้านหวังหลินที่เห็นต้าเซินยังไม่พุ่งโจมตีเขา และเลือกหันพุ่งไปโจมตีสองผู้เฒ่าซูซาคุแทนก่อน ก็ได้สบโอกาสในครั้งนี้เหาะพุ่งเข้าไปโจมตีเฉียนเฟิงเช่นกัน และต้องการเอาเสี้ยววิญญาณของเฉียนเฟิง มาแทนที่เสี้ยววิญญาณของเขาแทน หวังหลินใช้ธงวิญญาณ1 ล้านดวง ล้อมเฉียนเฟิงเอาไว้แน่น เพื่อไม่ให้หนี แล้วใช้ดวงวิญญาณนับไม่ถ้วน ดูดเฉียนเฟิงในทันที เฉียนเฟิงส่งเสียงร้องอย่างโหยหวน ด้วยความเจ็บปวดทรมาน จากการที่ดวงวิญญาณนับไม่ถ้วน ดูดเสี้ยววิญญาณจากร่างกายของเขา สายตาเฉียนเฟิงเต็มไปด้วยความแค้น และก็เอ่ยขึ้นว่า แม้ข้าจะตาย ข้าก็จะลากเจ้าลงไปด้วยหวังหลิน จากนั้นเฉียนเฟิงก็คิดที่จะระเบิดพลีชีพร่างกายตัวเอง หวังหลินไม่ได้สนใจอะไร กับคำที่เฉียนเฟิงกล่าว เขาเผยรอยยิ้มอย่างนุ่มนวลด้วยสายตาอันเยือกเย็น และก็เอ่ยเสียงดังขึ้นว่าเสี้ยววิญญาณ จงออกมาหนึ่งชีวิต เพื่อแลกหนึ่งชีวิต สัญลักษณ์สีม่วง ของผลึกดาวเซียนที่ถูกทิ้งค้างไว้ บนหน้าผากหวังหลินที่ยังมีร่องรอยอยู่ แสงสว่างมันปรากฏขึ้น ระหว่างหวังหลินและเฉียนเฟิงทำการแยกเสี้ยววิญญาณ ออกจากผลึกดาวเซียน โดยใช้ร่างของเฉียนเฟิงแทน ขณะที่เฉียนเฟิงกำลังระเบิดตัวเองอยู่นั้นเสี้ยววิญญาณสีม่วงทั้งสองวง พลันปรากฏ ดวงหนึ่งดึงคืนหวังหลิน อีกดวงหนึ่งนั้นแตกสลาย เขากรีดร้องอย่างโหยหวนกำลังจะลาลับไป ดวงตาค่อยๆสลัวลง สลายหายไปอย่างช้าๆ เหลือแต่เพียงร่างกายไร้วิญญาณ แต่ทันใดนั้นก็มีลำแสงสี่เส้น พุ่งออกมาจากร่างกายเฉียนเฟิง ลำแสงทั้งสี่เส้นนี้ คือวิญญาณเบญจธาตุทั้งสี่ที่เฉียนเฟิงได้กลืนกินมาจากผีเสื้อสีชาติ หวังหลินยืนนิ่งตรวจดู แล้วก็คว้าหนึ่งธาตุและถุงกระเป๋า เก็บมันหายว่าไป จากนั้นร่างกายของเฉียนเฟิงก็ร่วงหล่นสู่ท้องทะเลอย่างไร้ค่า ทางด้านโจหวู่ไทและซื่อฉิน ต่างก็เห็นเหตุการณ์นี้ทั้งหมด แต่จู่ๆซื่อฉินมีบางอย่างที่ผิดปกติ นางนั่งลง จมดิ่งสลบไป และมีแสงกระพริบถี่ขึ้นที่หน้าผาก เป็นอาการสะท้อนของเต้าหลอมเซียน ซึ่งเฉียนเฟิงและซื่อฉินมีต่อกัน แม้ว่าหวังหลินจะยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งนี้มันประหลาดมากเกินไปที่ข้าจะเข้าใจ หวังหลินห่อหุ้มด้วยธงวิญญาณ และกำลังจะพุ่งออกไปจากท้องทะเลทองแห่งนี้ แต่ขณะนั้นเองก็มีเสียงดังต่อสู้กันระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ด้านบนหมอกสีแดง วินาทีนั้นที่หวังหลินกำลังเหาะร่างของหยุนเช่จือก็หล่นมาจากท้องฟ้า หน้าตาบอบช้ำเต็มไปด้วยเลือด ในเวลาเดียวกัน จูเช่จือก็ถูกโยนออกมาด้วยเช่นเดียวกัน สภาพไม่ต่างอะไรกับหยุนเช่จือ ตอนนี้จูเช่จือปกคลุมไปด้วยรัศมีแห่งความตาย พร้อมกับเลือดที่ปริออกมาจากปาก มีเสียงหัวเราะ ดังมาจากหมอกควันสีแดง ฮ่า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 เมื่อข้าเป็นอิสระ นี่คือความแข็งแกร่งของข้า ต้าเซินหัวเราะชอบใจใหญ่ ที่สามารถทำร้ายสองผู้เฒ่าแห่งซูซาคุได้ หวังหลิน ตอนนี้ถึงตาของเจ้าแล้ว เสียงของต้าเซินดังกระแทกเข้าหูของหวังหลินทันที พร้อมกับในมือของต้าเซินที่กำลังถือผลึกดาวเซียนอยู่ หวังหลินได้ยินเสียง รีบเหาะหนีอย่างสุดแรงเกิด แต่ทว่าความเร็วของต้าเซินนั้นกลับเร็วยิ่งกว่า ในพริบตาเดียว เขาก็ไล่ตามหวังหลินทัน หวังหลินยกขวานยักษ์ขึ้น และฟาดไปบริเวณที่ต้าเซินกำลังพุ่งเข้ามา พลังปราณขวานพุ่งเข้าใส่ต้าเซินทันที ต้าเซินหยุดนิ่ง แล้วยื่นมือออกไปรับพลังปราณของขวานยักษ์ แค่ยื่นมือออกไปรับเบาๆ ก็เพียงพอที่ทำให้มันแตกสลายได้ หวังหลินรีบถอยกลับอย่างรวดเร็ว พร้อมกับไล่ธงวิญญาณ1 ล้านดวงขึ้นมา แล้วเอ่ยขึ้นว่า จงผนึก ดวงวิญญาณหลักทั้งหมดรวมร่าง กลายเป็นหนึ่งดวงในทันที มันปรากฏเป็นวิญญาณระดับขั้นเทวะขึ้นมาต่อสู้ หลังจากร่ายวิญญาณเสร็จ หวังหลินไม่อยู่รอ เพราะเขารู้ว่ามันไม่สามารถต้านทานต้าเซินไว้ได้นาน หวังหลินไม่มีความรังเลใดๆ รีบเผ่นโกยหนีแนบไปอย่างรวดเร็ว ต้าเซินส่งเสียงหัวเราะ นี่เจ้าก็ยังพอมีทักษะอยู่บ้าง ถึงว่าฉลาดนักระดับแค่นี้ ก็ยังสามารถขโมยมรดกความทรงจำของข้าได้ แต่มันก็ยังดูธรรมดาไป เจ้าหนีข้าไม่ได้หรอก ต้าเซินเรียกหอกวิเศษออกมา ใช้มันพุ่งแทงเสียดฟ้าปะทะกับกำปั้นทำให้เกิดรอยแยกกลางอากาศ มันปรากฏเป็นวังวนขนาดยักษ์และเริ่มหมุนอย่างช้าๆ เกิดพลังดึงดูดเหนือจินตนาการ ออกมาจากข้างในนั้น พริบตาเดียววังวนยักษ์ก็ดึงดูดหวังหลินเข้ามาใกล้จนได้ ต้าเซินเอ่ยขึ้น ข้าบอกเจ้าแล้วไง ว่าอย่าหนีข้าไปไหน ต้าเซินก้าวแค่เพียงหนึ่งก้าวก็เท่ากับ 1,000 ฟุตแล้ว เขาใช้ฝ่ามือยักษ์ขนาดใหญ่สีทอง พุ่งเข้าใส่หาหวังหลิน หวังหลินหนีสุดชีวิต เพราะไม่มีทางสู้ได้เลย ความรู้สึกเขาตอนนี้เหมือนใกล้ตายมาทุกขณะแล้ว ฝ่ามือสีทองกำลังจะถึง แต่ฉุดคิดได้ว่าวิญญาณหลักระดับขั้นเทวะยังอยู่ จากนั้นหวังหลินก็เรียกใช้มันกลับมาช่วยทันที วิญญาณขั้นเทวะสร้างสัญลักษณ์พิเศษสีดำ วิชาแตกสลาย ดวงวิญญาณทั้งหมดจงรวมตัว ก่อเกิดพลังอันมหาศาลเหนือจินตนาการ พุ่งเข้าใส่ต้าเซินทันที และเอ่ยขึ้นว่า จงทำลาย เขาถอนฝ่ามือและล่าถอยทันที ดวงวิญญาณทั้งหมดมันระเบิดใส่ต้าเซิน สัญลักษณ์พิเศษสีดำนี้ทำให้ท่าทางต้าเซินเปลี่ยนไป ไม่มีทีท่าจะหยุด มันเคลื่อนไหวราวกับกลุ่มปีศาจปกคลุมส่งกลิ่นอายอันรุนแรง แล้วกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ มันพุ่งโจมตีต้าเซินแบบไม่หยุดหย่อน รวมถึงหลิวเหมย และเหล่าบรรดาเซียนที่อยู่รอบๆด้วย เกิดเสียงดังปะทะดังตุ้มตุ้มตุ้ม ร่างต้าเซินถูกโยนผลักดันไถลื่นไปไกล การโจมตีในครั้งนี้ทำให้ต้าเซินได้รับบาดเจ็บ และเจ้าลิงน้อยในร่างจำแลงก็ตายไป ต้าเซินได้เอ่ยขึ้นว่า ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะมีสมบัติเช่นนี้ ข้าประเมินเจ้าต่ำไปหวังหลิน ถึงแม้เจ้าลิงจะตายไป แต่ก็ยังลบล้างเสี้ยววิญญาณของต้าเซินไม่ได้ หวังหลินรู้สึกเจ็บปวดใจมาก อาศัยจังหวะชุนลามุนนี้ เข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า ต้าเซินร้องเรียกหาหวังหลิน ข้าอยากเห็นนักว่าคราวนี้เจ้าจะหนีข้าไปไหนได้ แต่จู่ๆก็เกิดลำแสงสีทองประหลาด พุ่งลอยมาอยู่บนห้วงอากาศ และเอ่ยขึ้นว่า ทุกอย่างหยุดพอแค่นี้ พร้อมกับใช้โซ่ผนึกล่ามต้าเซินเอาไว้ ชายประหลาด สวมหน้ากากผู้นี้คือ ผู้ส่งสาร แห่งสมาพันธ์เซียน